สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนพี่น้อง ผู้น้องแทนแล่นลงฮอดลุ่มผู้ แล่นลงไปนำละบ่าวเพิ่น นำอ้ายเพิ่นพี่น้อง คณะสาวพากันหลกกล้ายามแลงพี่น้องเอ้ย 6 โมงแล้วตะเวนยังบ่ตกอยู่พี่น้อง 6 โมงแล้วตะเวนยังบ่ทันได้ตกอยู่ พ่อน้องแทนเพิ่นไปดำนารับจ้างสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้ค่านมน้องแทน ค่านมค่าอยู่ค่ากินนี่แหละพี่น้อง บ่แพงดอก วันหนึ่ง 200 พี่น้องเอ้ย หามอย่าพาน้องอันนั้นละ พาน้องขึ้นมาไวๆ พาน้องขึ้นมาพี้ไวๆ พาน้องแล่นขึ้นมา แล่นลงมาท่งรีบๆ นำละบ่าวพี่น้องเอ้ย แก้มกะสั่นเบือนๆ แม่น้องแทนกะหลกซอยน้าสาวพี่น้องเอ้ย จักได้จักมัด ได้พอห้ามัดบ่สาวของเฮานะ ได้พอห้ามัดอยู่บ่พอหลก นอนอันน่ะ ลุกอันน่ะบ่ฮู้เมื่อ โอ้ยว่ะ แล้วสาวผู้ลงมาก็บ่ปลุก บ่ได้ยินละ มื่นหูมื่นตาก็บ่ขึ้น น้องแทนเพิ่นเมือบ้านนาโมง บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เอาพี่คือว่าว่าหันเห็นเจ้าขึ้นไปแล้วพี่ แล้วก็ลงมาใหม่ อ้าว พะคือบ่อยู่เฝ้าหวดข้าวซะ อันนั้นก็คนท้องคือกันพี่น้องเอ้ย อีกบ่เฮิงดอกเพิ่นก็สิได้คลอดคือกันนั่นแหละ <laughs> เพิ่นท้องเพิ่นก็สิไล่หลังกับอันเอื้อย <laughs> เอื้อยเพิ่นก็บ่เฮิงดอก พี่น้องเอ้ย พี่นาง พี่นางก็แบบลูกป้าลูกลุงนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็โกงโก้ดำอันหลกกล้า เพิ่นก็มานท้องใหญ่เติบ ท้องใหญ่แล้วเพิ่นใกล้บ่เฮิงดอก หามเอ้ย ถูหญ้านะแม่ลูก ถูหญ้าสองมือไวๆ พากันเล่นพี่น้องเอ้ย ได้ฮอด 80 อยู่สาว
ได้อยู่ หลกกล้าทั้งวัน ได้กล้า 80 มัด
อ้าว 80 มัดก็ได้ละ 200
ได้ 200
ผู้ลางคนก็ว่าให้แม่น้องแทนไปถ่ายพ่อพาม พ่อพามเพิ่นก็อยู่นำเมียเพิ่นพี่น้อง ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่กล้าไป ผู้ลางคนก็ว่าแม่น้องแทนถ่าย พอไปถ่ายพ่อพาม ไปถ่ายนะมันไปถ่ายอันก็ไปได้อยู่ แต่ว่าเฮาน่ะบ่กล้าไปพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็มาหาน้องแทนดอก เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิมาตัดผมให้น้องแทนพี่น้อง จักมื้อใดแหละ ตอนนี้เพิ่นก็คาดำนาอยู่ เพิ่นบอกให้เพิ่นมาตัดผมให้น้องแทน ไผ เพิ่นแล่นเล่นกับอันน้าบ่าวเพิ่น ทางนั้นคือนาเจ๊อ่อน เพิ่นจ้างคนคู่มื้อพี่น้องเอ้ย จ้างคนคู่มื้อคู่มื้อ
บอกแม่มาดู
ทางผู้ลกกะ โอ้ย แดดแจ้แดดแจ้งพี่น้องเอ้ย 3-4 โมงกะแดดเรียรอ อุ้ย ข้าวก็เริ่มเขียว กุ้มกองขึ้น แม่น้องแทนนั่นแล้ว แล้วมีแฮงพี่น้อง แต่ว่าได้ซอยเขาละซาวก็ซอยพอปานนั้นแหละ เพราะว่าซอยทางนั้น ซอยทางนี้ จักสิซอยทางใดพี่น้องเอ้ย ป้าลุงก็หลาย จักสิซอยทางใดดี ละซาวนะ ผู้เสื้อแดงนี่เพิ่นแล้วแล้ว แล้วนำหลังแม่น้องแทน เฮาแล้วก่อนมื้อหนึ่งบ่ มื้อที่สองก็เพิ่นก็แล้ว แล้วมื้อหนึ่ง พ่อน้องแทนเพิ่นก็ไปซอยหั้นซอยนี่ ซอยรับจ้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้เงินใช้ตัวเองในเฮือน ผู้ หามเอ้ย พาน้องขึ้นมาแม่หาม น้องก็แล่นนำหลัง โอ้ย ตะย่อย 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 นั่งเฮ็ดหยังนะลูก ขึ้นมาไวๆ ขึ้นมา พาน้องขึ้นมาพี่หาม ปู่เอ้ย พาน้องขึ้นมาลูก ได้จักสิบเลยพี่
หากันลงมาในช่องหมัดนี่นะ
บ่รวมทั้งเช้าทั้งแลงนะ
ตอนเช้า ตอนเช้านะได้ประมาณ 300 อยู่ จักได้เท่าไหร่ ตอนแลงนี่ได้ 10 กว่า
กะลกยากเนาะ เป็นกีบงามแท้ๆ เนาะ
ไปลกตามแคมนะ ไปปลูกงัวก่อน เดี๋ยวสิลงมาตัดหางขาให้เขาเจ้า
เอาค้อนนำโลดหำละบ่าวนะหำ เอาค้อนวีใส่โลด <laughs> น้องแทน จอมแสบจอมมึน ชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้อง บ้านนอกเฮา อันนี้กะแม่น้องแทนเหลือเฟือพี่น้องผู้ ตาลุ่มนี่ก็แม่นพี่น้อง ตาลุ่มนี่ก็แม่นเด้อ ตาลุ่มนี่ก็แม่น ได้ฮอด 100 อีดอกแม่นบ่สาว
คันสิได้
ป๊าด กะเอาลูกหญ้าพี่น้อง
มือโพงมาเลย
กะลูกหญ้า ขนาดใส่ถุงมือได้นะ จังได๋ผู้เจ้าเพิ่นขึ้นมากะอัน คือขาดหลายแท้เนาะ จังได๋เพิ่นสิท่วง
ค่อยกินกะ
ค่อยกินกะ
แต่ก็ยายได้กะแล้วเหลือหน้าอยู่ ตัวได้ขาดกะคลิป ตัวได้บ่ขาดกะเอาไปดำ
เอ้ย
คันบืดอันนี้เจ้าก็บ่ได้กะ
ไข่ก็ไข่เด้อสาว ไข่กว่าเขามาโลกให้ของเฮาได้ ของเฮาเขาบ่ได้เลือกให้ได้
ของเฮาโดดสมองมันกีดให้เรา จุกที่ 100
จุก 100 บ่นะ
จุกที่ 100
เออ จุกที่ 100 ได้ 100 ปลายดอกซะ
บ่ฮอด จุกที่ 100 ก็ยัง
อ๋อ จุกที่ 100 คือหนึ่ง คือได้ 90 แล้วตอนนี้นะ
เออ
อ๋อ เริ่มหนึ่ง อีก 10 มัดจะสิได้ 100 พี่น้องเอ้ย คู่ละ 5 บาทพี่น้อง
จะได้เงิน 200
จะสิได้เงิน 200
ไปแป๊บเดียวบ่ฮอดชั่วโมงสามหมดไปแล้ว
พูน ทางน่ะได้อยู่พอ 30 อยู่บ่ทางนั้นน่ะ มาลงมาจักโมง
โอ้ย ลงมาแต่ 2 โมง
คือเจ้าไปอยู่ไสสัตว์แต่เก่าจะคือโลกะได้แท้ บ่
ได้แล้ว
ข้าวกะเขียวกุ้มกองพี่น้องเอ้ย ข้าวแม่น้องแทน เดี๋ยวแม่น้องแทนสิได้รีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่าข้าวแม่น้องแทนน่ะงามบ่หรือบ่งามพี่น้องเอ้ย
น้ำน้องละลายบ่
ข้าวกำลังเขียวกุ้มกองเลยพี่น้อง เต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาพู้น เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเขียว เริ่มอันนั้นแล้วพี่น้อง หำเอ้ย ทุญานะแม่ลูก คาแต่ไม้นะ เล่นแต่ไม้นะ โอ้ย ลูกเอ้ย น่ะ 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 ทิม ทิมไม้นะ อ้ายแกล้งทิมยังไปเก็บมาเล่นอยู่ น้องก็แล่นนำหลังเนาะ จะแม่นละบ่าวพระ
เอาบ่แลคโตเจน กินบ่แลคโตเจน เขากินคอลลาเจน เฮาบ่กิน เฮาแลคโตเจน
บักหำอย่าแล่นผ่ากล้าแม่เฒ่า โอ้ย บักหำนี่แหละพาน้องเฮ็ดนะ ไปพาน้องขึ้นไป ไป แม่เฒ่าป้าเซนสิหาย ไป ไป พาน้องขึ้น เออ กล้า กล้า ลูกกล้า เกิบก็บ่ได้ใส่ ให้ นี่แหละพี่น้อง แล่นเล่นตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนแหน่เด้อพี่น้อง ลาแล้ว แล้วได้ก็ถ้าแม่น้องแทนผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ลางคนก็ดราม่าเข้ามาคือเก่าเลยเนาะพี่น้อง ก็อย่างเพิ่น เพิ่นอยากว่าได้แม่น้องแทนก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย ได้แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาแล้ว บ๊ายบาย